เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าคนไข้ Relex Smile ในดวงใจของหมอตุลยาคือใครนะคะ หมอก็ อยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าคนไข้ในดวงใจคือใคร เอ๊ะเขาจะเป็นดาราหรือเปล่านะ หรือว่าเขาจะเป็นผู้ประกาศข่าวไหม หรือว่าเป็นวิศวกรหนุ่ม ใครนะ คือคนไข้ในดวงใจที่ทำ Relex Smile แล้วหมอรู้สึกดีมากๆ เดี๋ยวมาฟังเฉลยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งสิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community นะคะ วันนี้จะมาเฉลย คำถามที่ว่าคนไข้ในดวงใจของหมอตุลยาที่ทำ Relex Smile แล้วหมอตุลยารู้สึกว่า happy มากๆนั้นคือใครนะคะ คนไข้ในดวงใจของหมอก็ต้องเป็นคนที่ตั้งใจ หาข้อมูลมาก่อนนะคะว่าแล้วรู้จักด้วยว่าวิธีการ Relex Smile นั้นคืออะไร ถ้าจะดีก็คือรู้เลยว่าทำยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพูดคุยกันว่า คนไข้ในดวงใจคนนั้นเนี่ยน่าทำหรือเปล่าทำได้หรือเปล่า คนที่ทำ Relex Smile ไม่ได้เนี่ยมีเยอะมากนะคะ กลุ่มที่สายตาสั้นเยอะๆเลย 1,000 เอียง 500 อย่างเงี้ย กลุ่มนี้ต้องข้ามไปทำอย่างอื่นเลย หรือคนที่มีกระจกตาที่บาง หรือคนที่มีแผลเป็นที่หนามากๆนะคะ ส่วนสายตายาวสมัยก่อนทำไม่ได้ แต่เครื่องใหม่กำลังเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณ อ่านมาอย่างดีแล้วทำความเข้าใจกับวิธี Relex Smile รู้ข้อดีของเขาเนี่ย คุณก็คือคนไข้ในดวงใจของหมอ เมื่อมาพบกันแล้วมีการพูดคุยกัน มีการ คาดหวัง ที่เหมาะสม แล้วก็ที่อยู่ในความเป็นจริงของชีวิต เช่น เมื่อเราตรวจแล้วจอประสาทตาของคุณเป็นยังไง มีความสมบูรณ์ดี คนคนนี้ก็คาดหวังผลของการรักษาได้ดี หรือว่ามีตาขี้เกียจอยู่หรือเปล่า มีตาขี้เกียจเมื่อทำ Relex Smile แล้วเขาจะเห็นยังไง คนไข้ในดวงใจอย่างที่สอง นอกจากจะหาความรู้มาดีแล้ว จะต้องรู้ความคาดหวังว่าตัวเองนั้นคาดหวังอะไรได้ ตามสถานะของตาของตัวเองที่เป็น คนไข้ในดวงใจของหมออย่างที่3ก็คือคนที่มีความตั้งใจและรู้ว่าจำเป็นที่จะต้องสร้างสมาธิในการผ่าตัด Relex Smile นะคะ ตอนที่ทำ Relex Smile ถ้าเรามีความตั้งใจและมีความ มุ่งมั่น รู้ว่าเราต้องจ้องไฟเขียว รู้ว่าเราต้องลืมตาทั้งสองข้าง ในช่วงที่ remove lenticule รู้ว่าเราต้องมองไฟขาว มีสมาธิ รู้ขั้นตอนต่างๆ และนิ่ง คุณก็คือคนไข้ในดวงใจของหมอ และที่ 4 ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือคนที่ รู้ว่าหลังทำยังไม่ชัดทันที จะมัวอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆดีขึ้น และเขาก็หยอดตาค่ะ รักษาตัวเองตามคำแนะนำอย่างดี น้ำตาเทียมไม่ขาด น้ำตาเทียมทีๆไม่ขยี้ตา ไม่โดนฝุ่นลมควันไอแอร์เคมี ไม่ล้างหน้าก่อนเวลาที่กำหนด ไม่เมคอัพก่อนเวลาที่กำหนด ใช้ที่ครอบตาตอนนอนประมาณ 5 วัน เท่านี้ละค่ะ ดวงใจของหมอ 4 กลุ่มเท่านี้เอง ถ้าคุณเป็นคนนี้ที่ทำได้ 4 อย่างนี้นะคะ มาเลยค่ะ มาทำ Relex Smile ด้วยกัน เพราะคุณคือขวัญใจ Relex Smile ของหมอตุลยานะคะ ความรู้ดีๆ วันนี้เกิดขึ้นที่ Dr.Tulaya Community ค่ะ มาส่งต่อเรื่องราวเกี่ยวกับ Relex Smile การรักษาสายตาและโรคตา หากสนใจอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไว้ และไม่พลาดเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรรอติดตาม วันนี้หมออยู่หน้าภาพเฟรมทีนะคะ ซึ่งวันนี้แอบตีลังกาเพื่อให้โชว์สีแดงของมันที่ตัดกับเสื้อตัวนี้สีมาเจนต้า หวังว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ ขวัญใจของหมอ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ